สวัสดีครับผมเจอกัน เช้าๆด้วยครับผมอากาศดีๆด้วยครับมื้อนี้ บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนด้วยพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ก็ มายามเบ็ดกบด้วยครับ นี่ใส่แถวๆนี่แหละพี่น้องเป็น โซนป่าอ้อยกับป่าเขาด้วยครับกบเขาจะชอบอยู่ลักษณะแบบนี้แหละแต่ว่าที่ถือหรือบ่ถือก็ต้องไปลุ้นนำกันเบิ่งพี่น้อง ไปไปลุ้นนำกันเลยครับผม ลังเลลังเลโอ้ ลังเลบ่เบิดหอดเหยื่อพี่น้อง บ่มีห้อย มันมีห้อยหยังมา กินเหยื่ออยู่ครับนี่แต่ว่าบ่บ่ติดเบ็ด สงสัยห้อยกบหน่อยครับมาเล่นเหยื่อ ปีใดฟ้าฝนดีกะ การหาอยู่หากินก็ง่ายเด้ครับ ปีนี้ก็ถือว่าฝนดีเด้อพี่น้อง เขาครับผมกำลัง ออกรวงครับผมอีกบ่อีกบ่โดนเด้อครับก็แก่แล้วก็ได้เก็บเกี่ยวแล้ว เขานี่สูงแฮงเด้อพี่น้อง ผมว่าความสูงเขานี่บ่บ่ต่ำกว่าสองเมตรเด้อครับเพราะว่าผมผมยืนอยู่เทิงคันนาครับเลยคันนาสูงแฮง เบิ่งเขาพี่น้องงามหลาย มื้อนี้ก็ลองใส่เบิ่งน้ำน้ำน้ำคันนาพร้อมเด้อครับ ลองใส่เบิ่งน้ำคันนาครับเทียบแถบป่าอ้อยเบิ่งนำว่าสิมีกบบ่พี่น้อง แต่ปกติเขาก็มีอยู่แล้วล่ะครับกบแต่ว่าเขาสิติดเบ็ดหรือบ่ อู้หลังนี้ห้อยหลุดเลยครับนี่ หลังนี้ห้อยหลุด ห้อยดึงเหยื่อขึ้นมาพี่ ตอนยามคืนผมบ่ได้มายามเลยครับ บุกใส่น้ำปลาอ้อยเด้อพี่น้อง เดือนหน้านี่ก็ตัดเลยครับอ้อยนี่แต่ว่าตอนนี้ก็ ถึงว่าถึงฤดูตัดได้ก็ตัดบ่ทันได้เพราะว่ามันมีน้ำครับลดลงบ่ได้ มาเลยพี่น้องเตรียมแหลกแหกมาโอ้ยกบหน่อยพี่น้อง กบใหญ่ไปใส่เบือดให้กบหน่อยมาติดเบ็ดนี่ หน่อยพี่น้อง เตรียมแหลกก็ได้กบหน่อยเลยครับ ใหญ่กว่าเขียดน้อยๆเลยครับ นี่แหละแต้มสองพี่น้อง ตัวงามๆอยู่ครับ ใส่กำลังงามเลยพี่น้อง เอาไว้ปลาแหลกเด็กกบหน่อยมาตัวหนึ่งได้อพี่น้อง ถ้าหลุดมันปลานี่สิ สิมานบ่ แต่ได้ละตัวหนึ่งบางหนึ่ง เหมือนว่าสิคือกับบ่คือเด้อครับใส่เบ็ดนี่ หลังนี้บ่เบิดหอดเหงื่อ อ้อยนี่ถือว่างามอยู่เด้อครับเป็นเป็นอ้อยตอเด้อพี่น้อง ในภาษาคนปลูกอ้อยอ้อยตอก็คืออ้อยที่ เป็นอ้อยตอสองตอสามนะครับ ถ้าเขาว่าอ้อยยอดก็หมายถึงอ้อยปลูกใหม่ ถ้าน้ำน้ำขนาดนี้นี่อ้อยบ่เป็นหยังเด้อครับ ถ้าท่วมมาประมาณจักครึ่งลำนี่ ก็สิมีผลครับผม ถ้าอยู่ระดับเป็นเดือนนี่อ้อยอาจตายได้ แต่ส่ำนี้บ่เป็นหยังเด้อครับ ตรงนี้เป็นพันธุ์ขอนแก่นเด้อครับ เป็นพันธุ์ของขอนพันธุ์ขอนแก่นซื้อซื้อพันธุ์ของเขาครับผม ขอนแก่น ใส่เบ็ดกบในป่าอ้อยว่าแต่สิคือก็บ่คือพี่น้อง ช่วง สองสาม ปีที่แล้วนี่เป็น พันธุ์อู่ทองเลยครับเขามาแต่ ตอแหลงงาม ตอสองตอสามมาบ่ค่อยคือครับผม เขาก็เลยบ่ปลูก ที่นิยมที่สุดก็คือพันธุ์ขอนแก่นด้วยครับนี่ พันธุ์ขอนแก่นกับ เค สิบเอ็ด เค สิบเอ็ด ก็บ่ค่อยเห็นนะครับตอนนี้เหลือแต่ขอนแก่นอย่างเดียว มื้อนี้ยังบ่ทันหมานเลยพี่น้องได้ได้กบสองตัวอยู่ด้วยครับ แต่ว่าแถวนี้เขาเขามาใส่ ใส่บ่อยแล้วครับนี่ผม มาใส่นี่ที่หลังเขา ที่หลังบักยางแห้งเลยล่ะพี่น้อง อู้นี่เจอแล้วติด แม่ เออตัวนี้ตัวงามครับ งามๆเลยพี่น้องอู้เบิ่ง เชือกพันขา พี่น้อง ตัวนี้ตัวงาม โอ้ยยุง ยุงหลายครับพี่น้อง กบนี่ตายยากด้วยครับ ความทนสูงแฮง ใส่มันงามอยู่ด้วยครับตัวนี้ นี่ครับ มันนี่ได้สามแต้มด้วยพี่น้องกบ หาใส่แต่น้ำปลา แต่ก็เพราะว่ายามคืนบ่ได้มายามนะมันก็มีหลุดมีหยังเนี่ย ได้สามตัวก็พอปนอยู่ดอกพี่น้อง โอ้ย เป็นก็มีกบจนว่าเอ้ยพี่น้อง หลังสุดท้ายแล้วเด้อครับ โซ่ที่จะได้กบแค่ แค่สามตัวนี่ บ่มานครับพี่น้อง ได้กบสามตัวครับมันได้ปนหนึ่ง ต้องไปใส่บ่อนที่เขาบ่บ่คันได้ใส่ครับแต่ ส่วนมากเขาก็ใส่แล้วบ่ทุกบ่อนล่ะพี่น้องเบ็ดก็ได้ เข้าบ้านเด้อครับผม มื้อนี้ก็ได้สามตัวเด้อพี่น้อง นี่ครับกบสามตัว ได้ปนหนึ่งอยู่ดอกพี่น้องนี่ มือแรกก็ได้ห้ามือสองได้หกมือสามได้สาม ต้องใส่ไปใส่มือสิได้สองครับผมมือ <laughs> แต่มื้อนี้สิบ่ได้ไปใส่เลยครับเพราะว่าสิไปใส่ปุ๋ยเขาครับผมใส่ปุ๋ย แบบรับร่วงนะครับเขากำลังตั้งดอกเลยสิไปใส่ปุ๋ยจักหน่อย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อผม ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ ให้พี่น้องชมปลาอ่อยไปนำด้วยครับ ขอบคุณทุกการติดตามด้วยครับช่วงนี้ก็ เรื่อยๆด้วยครับผมเรื่อยๆผู้ละพี่นาผู้ละพี่น้องเฮ็ด ช่วงนี้ก็เบิ่งแนวอื่นไปก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ